ญี่ปุ่นพัฒนาขีปนาวุธโทมาฮอว์กรุ่นใหม่ เสริมแกร่งกองทัพ กระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นลงนามสัญญามูลค่า สองจุดหนึ่งเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ กับบริษัท Mitsubishi Heavy Industries หรือ เอ็ม เอช ไอ เพื่อพัฒนาขีปนาวุธยิงระยะไกล ที่สามารถยิงได้จากนอกระยะคุกคามของศัตรู ขีปนาวุธใหม่นี้เป็นขีปนาวุธนำวิถีแบบจากพื้นสู่เรือ และจากพื้นสู่พื้น ที่สามารถใช้ได้กับฐานปล่อย Type สิบสอง Surface to Ship Missile ที่ตั้งอยู่บนพื้นดิน โดยขีปนาวุธนี้มีความสามารถในการต่อต้านเรือ และสามารถโจมตีไปยังภาคพื้นดินอีกด้วย โดยมุ่งเน้นการพัฒนาไปในส่วนสมรรถนะการบินในระยะไกล และการนำวิถีอย่างแม่นยำ ขีปนาวุธร่อนรุ่นใหม่นี้ใช้เครื่องยนต์ขนาดเล็กและประหยัดเชื้อเพลิง คาดว่าอาจจะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตเป็นอุปกรณ์ขับเคลื่อนและมีปีก เนื่องจากมีความคล้ายคลึงกับขีปนาวุธร่อนโทมาฮอว์กของสหรัฐต่อหลายประการในแง่ของพิสัย รูปร่าง และประสิทธิภาพ ญี่ปุ่นกำลังพยายามอย่างหนัก เพื่อให้ได้มาซึ่งความสามารถในการตอบโต้การโจมตีที่เร็วที่สุด ท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้นทั่วเอเชียตะวันออก จากการรุกรานทางทะเลที่เพิ่มมากขึ้นของจีน การพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ และขีปนาวุธที่ไม่อาจหยุดยั้งของเกาหลีเหนือ และการรุกรานยูเครนอย่างต่อเนื่องของรัสเซีย